เล้าไก่เก่าตั้งอยู่ริมสนามของโรงเรียน น้องปันผลชี้ไปที่เล้าไก่เก่าที่ตั้งอยู่ริมสนามของโรงเรียนอย่างตื่นเต้น เธอได้ถามขึ้นว่า
ถ้าเราทำความสะอาดเล้าไก่เก่านี้และเลี้ยงไก่จะเกิดอะไรขึ้น
ดวงตาของพี่ออมตังเปล่งประกายและลุกวาวอยู่ภายในแว่นตาของเขา
เราสามารถขายไข่และจัดการทุกอย่างได้เหมือนสหกรณ์จริง ๆ
น้องปันผลปรบมือแสดงความดีใจ ดวงตาของเธอเป็นประกายด้วยความกระตือรือร้น ท่ามกลางเสียงหัวเราะและการทำงานร่วมกันของเด็กๆ เล้าไก่เก่าได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นสวรรค์สำหรับฝูงไก่ของพวกเขา น้องปันผลดูแลไก่อย่างนุ่มนวลและอ่อนโยน เพื่อให้มั่นใจถึงความเป็นอยู่ที่ดีของพวกมัน พี่ออมตังคอยติดตามการเลี้ยงและค่าใช้จ่าย พร้อมจดบันทึกค่าใช้จ่ายในสมุดบันทึกของเขาอย่างตั้งใจ น้องปันผลเพิ่มการดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้แน่ใจว่าไก่ของเรามีความสุขและมีสุขภาพดี ด้วยความพยายามร่วมกัน เล้าไก่ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีและการมีเป้าหมายร่วมกัน น้องปันผลและพี่ออมตังยิ้มแย้มอย่างมีความสุขที่ได้เก็บไข่ไก่ฟองแรก
มันเป็นไข่ไก่ฟองแรกของเรา
น้องปันผลอุทานขึ้น ดวงตาของเธอเป็นประกายด้วยความภาคภูมิใจ พี่ออมตังพยักหน้า
ฉันจะนำรายได้แรกจากการขายไข่ไก่ของเรามาเก็บไว้เป็นทุนของสหกรณ์
ครูคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้บูธของพวกเขาพร้อมที่จะสนับสนุนซื้อไข่ไก่จากร้านสหกรณ์ น้องปันผลและพี่ออมตังช่วยกันนับเงินที่ได้ รอยยิ้มของพวกเขากว้างขึ้น เมื่อมีเงินสะสมใหม่เพิ่มขึ้นในแต่ละครั้ง
ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 19 กันเยอะๆด้วยนะคะ